สวัสดีครับ หลายคนคงจะรู้จักบุกกันนะครับหรือว่าดอกบุกกันนะครับวันนี้ปากินได้กับนายซารุตเขาจะมาทำความรู้จักกับต้นบุกนะครับผม ก็เพราะว่าหน้าฝนนี่ต้นบุกมันจะเอ่อแสดงว่าออกดอกออกเอ่อออกต้นออกโน่ออกมานะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยครับ ก็จะนิยมมาเอาเอาต้นอ่อนๆนะครับมาแกงเลียงนะครับผมเรียกว่าว่านร้อยจังเลยนะครับ ต้นบุกนี่มันก็จะก็จะมีหัวอยู่ใต้ดินนะครับผมเนี่ยเวลาเราต้นเนี่ยจะมีหัวอยู่นะถึงเวลาเราตัดเราก็ตัดในส่วนที่ว่าไอ้เกินหัวมาตะกี้เลยนะ การส่วนที่เอามาจ่ายนี่ครับก็คือต้นมันนะครับผมเอามาโลกโลกโลกเปลือกออกนะครับ แต่บ้านเรานี่ก็จะจ่ายต้นอ่อนๆนะครับผม เนี่ยประมาณเนี้ยหรือไอ้แก่วันนี้ตะกี้ก็ได้นะครับเอามาแกงเลียง ส่วนคุณสมบัติเอิญก็มีเยอะแยะนะครับก็จ่ายในเรื่องเป็นยา รักษาไอ้พวกลดไอ้ลดคอเลสเตอรอลนั้นนะมีประโยชน์มากเลยนะครับต้นบุกในป่านี่ครับผมป่ากินได้กับนายสารุวันนี้ครับผม